สุขกายสบายใจกับน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมสมุนไพร ยี่สิบสี่ ชนิดทิพย์มงคลตองห้าตราพนารินทร์
ด้วยความปรารถนาดีจากน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมสมุนไพร ยี่สิบสี่ ชนิดทิพย์มงคลตองห้าตราพนารินทร์ โรงงานมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี มี อย เป็นน้ำมังคุดที่ต่อยอดพัฒนามาจากหลายๆสูตรจนลงตัว นะครับที่ผมเองก็ภูมิใจมากทำมาหลายปีท่านผู้ฟังนะครับ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ปี สิบ กว่าปีแล้ว นะกว่าจะได้น้ำมังคุดที่ได้คุณภาพจริงๆ คนหนึ่ง สามร้อยหกสิบ บาทนะครับซื้อได้ที่ร้านขายยาหรือว่าตัวแทนทั่วไป ถ้าไม่รู้ก็โทรเข้ามาในรายการนะครับเขาจะบอก บอกเบอร์เอาไว้หรือว่าจะโทรสั่งก็ได้ทุกวันนี้มีรายการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับท่านผู้ฟังครับฝากเอาไว้นะครับ สั่งซื้อสามขวดขึ้นไปโทรเบอร์นี้ส่งฟรีถึงบ้านติดต่อที่คุณนุอนุราชโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ สี่ สาม
สวัสดีครับนำพุทธนารินทร์ป้าไลนะ
จ้า
จากบ้านเลขที่เท่าไหร่ป้าไล
บนเขากระปุก
เขากระปุก
กับอำเภอท่ายาง
อ๋อท่ายางแล้วตรงนั้นนะ
จ้า
เพชรบุรีโอเค
จ้า
แล้วก็ส่งป้าไลนะ
จ้าจ้า
อ่าสามขวดพันถ้วนเหมือนเดิมครับป้าไล
จ้าจ้า
ป้าไลสบายดีนะ
จ้าก็สบายดีจ้า
ได้เรื่อยๆอยู่นะ
เรื่อย
เออให้แข็งแรงแข็งแรงบุญรักษาไป
ๆจ้า
ติดต่อมังคุดไหมครับ
สาม ใช่ครับใช่ครับ
อ่ารับกี่ขวดดีครับสามขวดไหมสามขวดพันแปดสิบลดเหลือพันถ้วนครับ
มัน ครับได้ครับ
ส่งฟรีถึงบ้านเลยอ่าส่งที่ไหนครับพี่ขอชื่อกับที่อยู่หน่อยครับ
ครับ อ่าตำบลหลุมดินอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เมืองราชบุรีเนาะจัดการส่งให้น่าจะถึงประมาณวันวันนี้วันเสาร์ประมาณวันอาทิตย์เย็นหรือวันจันทร์ครับไม่เกินเนาะ โอเคขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมสมุนไพร ยี่สิบสี่ ชนิดทิพย์มงคลตองห้าตราพนาริน และน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมสมุนไพร ยี่สิบห้า ชนิด ตราไพริน